อะไรจะมากลง
ตาลายนั่งดิลูก
ไม่ไม่เอา
<laughs> น้องทำขำไหมลูก
ระวังที่ตกเข้าตา
น้องแทนเป็นไง แทนเป็นไง จอดอีกแล้ว
เนี่ยถึงสถานีสถานีมันจะจอด ด้านนี้สถานีอะไร
รถดูดซ่วม <laughs>
นี่
ว้าย
รถดูดซ่วม
บางละมาด
โอเค รถดูดซ่วม
อืม
บ้านจุด ปู ป่า ไม่ตังดูป่าดิป้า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 ไม่ตัง
แล้ว
ข้างในป่า
แล้วสมจุ๋ม
นี่ลองทำดูข้างในป่าสิคะนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ไหนนั่นน่ะไงข้างในป่าเนี่ยนี่ในป่ามืดอ่ะเดี๋ยวมีช้างออกมานะมันจะมีงูออก
เอามือออกไปลูกน้องติ๊กเกอร์เอามือ
ติ๊กเอามือเข้าลูก
ด้วย มันมีตามเลย
ยาวมือเอาหัวออกไปลูก
เดี๋ยวมีเสือกับสิงโต ใช่ เดี๋ยวมันจะมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะมาแต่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  จะซิ่งแล้วจะซิ่งแล้วจะซิ่งแล้ว จะซิ่ง พี่เจ๊เห็นช้างไหม
เห็นลูก เห็นลูกเห็น
เห็นช้างไหม
เห็นลูก
แต่มันซิ่งไม่เร็วเท่าวันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็เต็ม ตอนนี้กำลังสตาร์ทอยู่
พี่ตังระวัง พี่ตังระวัง
เนี่ยเริ่มเร็วแล้ว
แรงแล้ว ไม่ ไม่เจอ
อืม ฝุ่นเข้าตาป่ะลูก
ยายป่า สถานีรถไฟ
ค่ะ
จอดแล้ว
สถานีอะไรดู
สถานี รถไฟฟ้า
สถานีรถไฟฟ้าแถบนี้ลูกอันนี้สถานีอยู่แถบนี้
สถานีอยู่แบบนี้
สถานีอะไรอุ้ยที่เราตีตั๋วมาอยู่ไหนลูก
แต่มีคนด้วยอ่ะ
แม่ตั๋วอยู่ไหน
กระเป๋า
แต่มีคนด้วย
อ้าวใครจะยื่นใครจะยื่นนี่ลูกใครจะยื่นใครจะยื่นตั๋ว
ดูรางรถ ตามมาได้ตัว
อ่าน้องทำยื่นตั๋วอ่ะไม่เป็นไรลงเมื่อเช้าพี่ยื่นละ
นี่
อ่าน้องทำยื่นน้องทำยื่น
เออฟางนี่
อ่าผัดกันคนละคนละอันก็ได้นะ
รถไฟ
อ่าคนละอันก็ได้อ่ะ
อย่าโผล่หัวออกไปนะมันมีเสาอ่ะ
อ่าคนละอันจ้ะคนละอันอ่ะ
อย่าอย่าโผล่หัวออกไปมันมีเสา
อ้าวนี่ ตัง เอาตีตั๋ว
อ่าเดี๋ยวให้เขาตัดนะลูก
พี่ตามดู
อ้าวตังเอานี่ให้
เห็นไหมมีรถไฟด้วย
ให้ลุงเขาก่อน
ลง
อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ลุง
ลงลงลง
ให้มาใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวก็ลุงให้ลุงมาใกล้ๆก่อนให้ลุงมาใกล้ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาหันมาเองลูก
ตัว ตักตัวตักลง ลงครับ มีรถไฟ รถไฟเร็วมาก
อ่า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  อ่าอ่า
อะไร
อยากงับ
ครับ
อ้าวเก็บ
โอ้มีเครื่องด้วย เครื่องไม่เยอะมาก
อืม
ย้ายย้ายย้าย ติ๊กมาย่าเก็บไว้มา ติ๊กเลย
พ่อหนู ใช่
ติ๊ก เอานั่นมาให้ย่าเก็บ
ติ๊กครับ
รถไฟ
ว้าย
ออกไปนะ เดี๋ยวก็เร็ว เดี๋ยวเร็วพี่ได้ โอ้ยพี่ตังดูดิ อย่าบอกหัว
โอ้ยหล่น อยู่ไหนแล้ว
พี่ตังดูรางอันนี้ดิพี่ตังดูรางอันนี้ดิ พี่ตังดูรางอันนี้ พี่ตังดูรางอันนี้ออกไปว้าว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 
ว้าว
ว่ามันมาด้วย โอ้ย ลงรถ
น่าดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงรถพี่ก็อย่าเอามือออกไป นี่เราต้องเอาตรงตรง
โอ้ <laughs>
นี่เป็นสะพานนี่ เป็นสะพานรถรถไฟฟ้าเนี่ยดูดิรถไฟฟ้า โอ้ยดัง เออไหนค่ะลูกจักรค่ะ
อืม
นี่เด็กคนน่ะ ไอ้ใจใจ ใจตา
วางที่ฝุ่นเข้าตานะน้องติ๊ก
เรื่องการนั้น ไป อุ้ยดูทำหน้าดิ เดี๋ยวนี้
อืม
จะไปครอบครัว
เดี๋ยว ไป
นี่สถานีอะไรเนี่ย
นี่ไงบัว บ้าน บ้าน ไม่มีหมาด้วย มามาแล้วจะขับรถไฟด้วย หมาก็จะขึ้นรถไฟสถานีบ้านฉิมพี
<laughs> ขำตรงไหนเนี่ยฮะ
แม่ขอ
บ้านฉิมพีเนี่ยนะ
ตามฉิมปี เอ็นน้ำฉิมปีไหม
ฮะ
ดูหมาดิ น้ำหมาไปว่ายังไงหมาน้อยน้ำโอ้ยมีหมาอีกตัวนึงฉิมได้
อืม
บ้านยังไงบ้านฉิมพี
ใช่ค่ะ <laughs> มันขำตรงไหนฉิมพีเนี่ย
ขึ้นเลยกระโดดไม่ได้หรอก แม่แม่ต่ออันนั้นดันไปที
หืม
ครับ แม่ส่งอันจน